พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นิมนต์พระครูสุวิมลภาวนาคุณ วงเล็บหลวงปู่จื่อ พันธมุตโต พร้อมด้วยพระเวชยันต์สมาหิโต และพระวัชรพลสุวชิโรนะคะ จากวัดเขาตาเงาะอุดมพร อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ เพื่อมาปฏิบัติสมณธรรม เจริญจิตภาวนา และวิปัสสนากรรมฐาน ถวายพระพุทธมณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังนะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2564 วันนี้นะคะ พร้อมกันนั้นก็ได้สนทนาธรรมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนะคะ ก็เป็นภาพข่าวที่ถูกบันทึกไว้และเผยแพร่ออกมาในวันนี้นะคะ